สวยเบบี้
โอเคกลับมากับ วอเเคลนอีกรอบหนึ่งเย่
โอ้ย เยอะ
มัวแต่พูดอะไรเขาตายหาหมดฐานแล้วเฮ้ย
อุ้ยเชี่ยแม่งได้ตัวหนึ่งก็ยังดีวะ
อะไร อาเขว
มีอีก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 
เออ
มีอีกมีอีกเยอะ
ห้องบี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 เออ
สวยงามครับ
มา เยสกูหล่อตัดกูอยู่ที่สองเอ้ยกูอยู่ที่หนึ่ง
กล้าถ่ายรูปใช่ไหมกล้าถ่ายรูป
เอ่อกล้าถ่ายรูปแล้วเนี่ย
โหลุมมึงบ้าเปล่า
ลุมอะไรก็มันตายเองเป้าวะ ไม่มีใครรู้เลยแฮะว่าเราไหน
มันดันล่างสวนใช่ไหม
เบบี้จ๋ายิงให้ตายดิ
ฮัลโหล ใครได้
ช่วยไม่ทันจ้ะ
ยิงให้ตายดิเบบี้เอ้ย
มามึงมึงดัน
เจ็บอะตัวนั้นเจ็บตัวนั้นเจ็บเออ
วางบีนะวางบี
มีใครได้ยินไหม
เอ้ยเขาบอกแคนอยู่ปะไม่ต้องมา
มันอยู่ตรงห้องบีอะ ไปคุมให้ด้วยดิ
วางบีวางบีวางบี
Bomb has been planted.
โอเคมองครบกันอย่าง อ่ะมาดูเบบี้ดีกว่า อ่าเบบี้มีกล้องวงจรปิดดูด้วยเฮ้
มาทาง ทำผมมาทำผมมา
ฐานเราฐานเราฐานเราโอเคสวย
ว้าว
สวย
ซีเข็ด
โอ้โห ซีเคทเหมาเรียบครับซีเคทเหมาไปอย่างตัวเย้กู
หมอเรียก
มุมเมื่อกี้นี่
ตายคนเดียวด้วย
มุมเมื่อกี้นี่ โคตรได้เปรียบ
ไปเบบี้ส่องมาเดิมเบบี้
แม่งออกมาแม่งไม่
เดี๋ยวแม่งมาอีกรอบนึง
ลงไปช่วย
เหลือสิบเก้า
ตายได้ไง
ได้ปะ
พี่สรุปผมไม่ต้องเข้าไปใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมา
ปึ๊บ ปึ๊บ
บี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 
เอ้ยบี
เอวางเอแล้ว
ไม่ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ววางเองไปแล้ว
Bomb has been planted.
บี ซีไฟใครวะเฮ้ย ไอ้ไอ้ไอ้น่ะน่ะน่ะ
เรา
อยู่
ให้วางบีนะเฮ้ย
วางเอ
ฮะ
วางบีระเบิดอยู่
วางเอ
เอา
บีไปดูเอไปดูเอดูไปดูไปดูไปดู
ฮะ
วางตี
ระเบิด
โอ้ย
วางอะไรเนี่ยตกลงวางอะไร
โอ้
วางบี
บี
บีบีบี
ไม่ไม่ค่อยจะเจรจากันรู้เรื่องเลย
ก็บอกวางบีใครบอกวางเอวะ
ก็เมื่อกี้กดวางเอไง
ไม่ทันพี่วางก่อน
เออวางหมอกเรียบร้อย
กูไม่ทันหรอกไอ้ห่า
<laughs>
เห็นไหมบอกไม่เชื่อกันเนี่ยบอกวางบีวาง
Bomb exploded.
พี่เห็นเอโลกำลังวางเอไง
ก็พี่บอกไงพี่ก็วางบีเออ
Mission success.
มาเบบี้ไปบีต่อ เลยมามา
All right,
จัดไป
บีมา
out.
เราคือคู่หูกันเว้ย
อ่า
เหรอ
ไม่ต้องไปพี่ละ
พี่การภูเราคือคู่หูกันสามคนเย่
นั่นโอ้อันนั้นเขาเรียกคู่หูแล้วนะ
เอาแค่พี่การก็พอไม่
คู่หูมีสองตัวอันนี้มีสามตัวเว้ย
อู้ หาย ระวังด้วยระวังเฮ้ยบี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 มันอยู่บีมันอยู่บี
งั้นวางเอ
มันอยู่บีมันอยู่บี
มาเอมาเอเลยเดี๋ยว
แล้วมันค้าง
ค้างค้างไปวิ่งเลยค่ะเร็ว
ไปร้อยให้เดี๋ยวไปร้อยให้
เฮ้ย
ไปวิ่งเลยค่ะค้างค้างไปวิ่งเลยค่ะวิ่งวิ่งเลย
อันนี้วิ่งไปไม่ได้อันนี้อยู่ที่เดิมอ่ะติดอ่ะ
เออวิ่งไล่ฆ่าวิ่งไล่ฆ่ามัน
ค่ะวิ่ง วิ่งไหลค่ะเมื่อกี้เราพูดวิ่งไหลค่ะกำ
มันอยู่ไหนอะ
หา
อยู่บีหมด
ระเบิด
หา
เลย
ยัดแม่งทีดิดีหมด
ไอหอยหล่อทุบกระจกไม่แตกอีกเวรกรรม
เอามีดบินยิงคนละนัดแล้วเนี่ย
ออกมานี่หัวโบ๊ะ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 นี่จบเลยนะ
เบบี้วิ่งขวางบันไดด้วยนะมาเฟียวิ่งขวางบันไดด้วยนะ
โอ้
ดู
ไม่ได้สักตัว
โอ้
ขวาเออ
ยหล่อสัส
ตายคนเดียว
ตายคนเดียว
ดูดิอยู่กับที่แล้วตายคนเดียว
บีต่อบีไปไปบีบีมา
โคตรสะใจจังหวะเมื่อกี้
มาบีมามา
ได้กี่ตัวกันบ้างเอ่ย
ได้ตัวเดียว
ไม่ได้สักตัว
ได้สามตัวเลย
อยู่บีมันอยู่บีมันอยู่บี อโลระวังตายนะ
งั้นฉันวางเอนะ
นี่ไง
เอเอ
เอไปเลยวางไปเลยเดี๋ยวเคลียร์บีเอง
เอามีดดิมีดดิ
จะดีเออ
Bomb has been planted.
เหลือตัวเดียวของมีดเหลือตัวเดียวของมีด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 
มีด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 
ตา กำ
โอ้เบบี้ถ่ายรูปถ่ายรูป
Red team win.
ไม่รู้ที่หนึ่งหล่อสุดเว้ย
อ่
อู
เอ้
า
้
ย
รอเลยเฮ้
เอามันเปิดเพิ่มอ่ะเอา stop มา stop มา
เป็นไร
ปามปาม
โอเคครับ
จะดีเหรอ
จะดีเหรอ
เอาเอายังไงอะ เอามันมาสองตัวเลย
เจ็ดเจ็ดมันบอกเจ็ดเจ็ดเราออกปะออกออก
เจ็ดเจ็ด
พี่เปิด เอ็ม พีเก้า
เอาเหรอ
ดีไหมเนี่ยหรือจะใช้ โอ เอ
โอ้ยเกาหัวเลย
หาห้องวอลเลยแล้วเท่าไหร่นะ
ปาล์มปาล์มปาล์มไปอยู่กับพวกโอโลก็ได้ไป
ห้าห้า
เดี๋ยวห้องนี้มัน
โอโล
war clan กันแล้วมันพูดได้สูงสุดห้าคนพร้อมกันไง เวลาปาล์มพูดแล้วเสียงคนอื่นมันจะหาย
ห้าห้าใช่ไหม
ห้าห้าใช่ไหม
ไปไปอยู่ห้องทอโอโลไปอยู่ห้องทอโอโลปาล์ม
ถ้างั้นผมจะ ถ้างั้นผมเดี๋ยวพูดเมื่อ มีคนมาแล้วกันไม่พูด
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาโดนโดนผีไปรษณีย์จ๋าเลยเข้ามาเข้าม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 า
เร็ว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 อโลนมาอโลนมา เบบี้เบบี้
เออสี่ห้าอีกคนนึงคนนึงคนนึง
รอแป๊บ
เร็วเร็วพี่การพี่การพี่การ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออมาแล้วนี่หว่า
โอเคเบบี้โอ้โหมากันพร้อมกันหก
บอกมาครบเลย
เฮ้ยปาล์มปาล์มไปดิไม่ปาล์มไม่ต้องมาแล้ว
หมดละหมดละห้าห้าพอ
เนี่ยเขาเขาวอกันห้าห้าปาล์มไป
เอา
ไปเล่นกับพวกโอโลเลย
โอเค
โอเค
อืมรู้สึกดี
เดี๋ยวเฝ้าบีให้ เดี๋ยวเฝ้าบีให้
พันหนึ่ง
เฮ้ยไอ
พันหนึ่ง
ที่เคยเฝ้าเอเมื่อกี้ไปเฝ้าเลยเดี๋ยวพี่อยู่กับไอเบบี้เอง
อืมเข้าหู
เออเข้าโห
อ่า
โอ้
ไปวิ่งล่อกลางดีฝ่า
เออนั่นแหละ
เออพี่พี่การไปกลางเดี๋ยวเขา
วิ่งล่อตีน
การไปกลางเลย
กับภูเอ แล้วไออีสองคนนี่บีละกัน
ไปไปไปเอนะ โถอีสองคน
แน่นอน
เฮ้ยถ้างั้นเดี๋ยว่นะต้องขอเปลี่ยนก่อนถ้าจะวิ่งกลางนี่กูจะไม่เล่นจีไฟ
เท
เล่นจีไฟไม่ได้
ก็ยัดระเบิดไปเลยเออเปิดระเบิดก่อน
ต้องยัดระเบิด ฉายาใส่อะไรอยู่วะ
ด่วนเลยพี่การ
ใส่สไนสี่เนาะเอายิงแรงดีกว่า
ยิงแรงก็สไนสี่ไม่เอาลั่นหรอเอาลั่นกับไอ้สไนอ่ะ
โอ้ ชิวๆเลย
ไม่ชอบลั่นอะ ลั่น ไม่รู้เลยมัน เหมือนยิงแล้วแบบ แปลกๆหน่วงๆไม่รู้
ก็มันลั่นไวไงเออกระสุนหมดไวแต่ตายไวเออ
กระสุนหมดไวตายไว
อืมส่วนหมดไวตายไวเราเนี่ยแหละตาย
ใช่เฮ้ยกันสองเปอร์เซ็นต์แล้วอีกแปดเปอร์เซ็นต์อีกประมาณสามหมื่นอี
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้ว
พี
สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเย่เย่
แล้วขออีกสอง
โอ้โหแฟน
อีก
เปอร์เซ็นต์
ละคน
สามหมื่นอี
อัพกันแล้วเว้ย
พีสู้ๆ
โอ้โหพี่เลยเจ็ดหมื่นอ่ะ
<laughs>
อีกยาวอ่ะ
อีก แสนกว่า
โอ้โหเกิดบนห้องไม้กูกูวิ่งไม่ทันแล้วจริงๆดักเอแล้วกันรอบนี้
ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม่ไปก็ได้เออรอบนี้พี่เกิดพี่เกิดล่าง
รอดูตอนนี้มันกำลังเตรียมการเล่นเกมเดี๋ยวรอลุ้นที่เกิดใหม่ถ้าเกิดล่างก็วิ่งแล้ว
ไม่ไม่
All right, let's
เกิดห้องไม้แจ
โอ้เราก็เกิด
ได้ไง
เกิดล่าง
งั้นเดี๋ยวเฝ้าเองเอา
เอ้ยไปคุมไปคุมบีเลย
โอเค เฝ้าเอพูดไปเอกัน
เฮ้ยเดี๋ยวไปอยู่บีเดี๋ยว
พี่ตัดเชื่อไหมโอเค สามตัวสามตัวเชื่อมสามตัว
เฮ้ยตัวละครหมดบ้าจริง
เอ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 
ไม่มีใครล็อกยาวเลยเหรอ
เข้าเอแล้ว เข้าเอแล้ว
ไม่มีใครล็อกยาวเลยเหรอ เฮ้ยยาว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 บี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  บอลโลกอยู่บีตัวบอลโลกอยู่บี
เชื่อมเชื่อมเชื่อมหมด
ไอภูจะไปไหน
ไอ้บีบีบีเช็คเอเลย
เอ เอเอ
เอเอเยอะเอเยอะเอเยอะ
บีบีบีหนึ่งตัวบีหนึ่งตัวบอลตัวบอลโลกตัวบอลโลกตัวบอลโลกอยู่
แยกไปเอคนหนึ่งดิ
บีบีไปเอเลย พี่
Bomb has been planted.
เอเอเอ
ร้อย
ถ้ามันอยู่บีจริงตอนหนึ่งต้องเตรียมหลอยอืม นี่เข้าหลังเลย
ทำไมเสียงแม่งใกล้ๆวะ
กลางกลางไปเลยกลาง สวย
หลังเอเข้าแล้วพี่
แล้วติด
กลางเข้าหน้าเลยเข้าหน้าเลยเข้าหน้าเลย
การคุมหน้าเอเพื่อน
อยู่ไหนตอนอยู่ไหนว้าย
หน้าเอ้ยเลิกทางเคียวทางเคียวทางเคียว
<laughs> แต๋วแตกเลยพ่อฉัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ทันแล้วว่ะ
โอ้โหโอ้โห
โอ้
มันมีหมอกควัน
ทำไมเสียงปืน
ยหาเรื่องเหลือหนึ่ง
มันมีควันอะเซ็ง
ทำไมเสียง ไม่เป็นไรเอาใหม่
โดนมาเล่น
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ไม่เป็นไร
เลย โดนมาเล่น
วินแรกแล้วเหรอเนี่ย
เมื่อกี้ fail เมื่อกี้ fail
All right, let's move out.
อ่า
ไปไปใครตัดก็ตัดไปเดี๋ยวเมื่อกี้เสีย
ไม่ตัดแล้วไม่ตัดแล้วผมไม่ตัดแล้ว
มามามา
ผมจะแปดติดไฟ
เดี๋ยวถ้าการขอออกไปขอออกไปซื้อตัวละครได้ไหมเนี่ย
คุมดีกว่า
พี่การคุมเอแล้วกัน คุมเอแล้วกัน เดี๋ยวคุมบีด้วย เดี๋ยวคุมบีเอง มาเฟียไปไหน ช่วยกันคุมบีสิ
ดัน
บะ
เอเอเอ
มันอยู่หลังเออะ
รอบนี้เอรอบนี้เอ
คุมหน้าเอไว้ เดี๋ยวไปอ้อมหลังเอ
เฮ้ยใครก็ได้เปลี่ยนตำแหน่งกับผมหน่อย
มามามาเดี๋ยวเปลี่ยนเอง
บอลโลกสัตว์ไม่ตายเฮีย
เอ้ามีตัวหนึ่งไม่เห็น
ปืนกูแรงกว่าไอ้สอง
บอลโลกเจ็บนะเมื่อกี้
กลางกลาง
เอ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 
เอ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 มาแล้ว
ละครแป๊บ
หลังหลังหลังเคาน์เตอร์หลังเคาน์เตอร์
ไอ้สองกูวิ่งมาเก็บคืนได้สองอะไร
หน้าเอหน้าเอ พี่การเล่นอะไรเนี่ย
กลับมาแล้ว
เฮียเฮ้ยเอ้ยเฮียอยู่ข้างในเลยป่ะ
ห้องไม้ห้องไม้อยู่ห้องไม้ห้องไม้
ตัวหนึ่งตัวห้องไม้ห้องไม้
เออเจ็บมากอ่ะ
เจ็บจริงเมื่อกี้แบบ
หน้า เอ หนึ่ง สถังขยะ
ยิงไปเกือบหมดแม็กอะไม่เสือกไม่ตาย
ใช่ใช่เห็นไอเออยู่
ย่องย่อง
Bomb has been planted.
รู้ตำแหน่งละ
ระวังถังนะ อู้
ดูเวลาด้วยเดี๋ยวมันปาแก๊สพิษ
ไม่เป็นไรเออกู้ไม่ได้ก็ไม่ต้องกู้ ทันไง
นั่นไงมุมเดียวกับฉันเลย
ไอ้เหี้ยแดกน้ำอยู่หรือไงวะ
เฮ้ยคนเราหายไปไหนคนหนึ่งวะอ้อยภู
หาละมันไปซื้อตัวละคร
ตันยาวแม่ง
เฮ้ยค้างเหรอ
ยาว
ค้างเหรอ
ยาวเหมือนจะโล่ง ค้างปะ
อ่ะ
เออค้างเหรอตัวยืนนิ่งใช่ไหมเนี่ย
เออใช่ใช่
อะไรค่ะอะไรค่ะโกโกโก
วิ่งเลยวิ่งเลย
เฮ้ยเฮ้ย เอาวะเน็ตเน็ตหัวห้องไม่ดีเน็ตหัวห้องกากนั่นไงเน็ตมีส่วนเลย
เกี่ยวไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เกี่ยวเกี่ยว
ถ้าหัวห้องถ้าหัวถ้าถ้าเน็ตถ้าเน็ต
มีฐานสามตัว
ไหลมาหมดละ ไหนตัวนึงวะนั่นไงเหลืองบนห้องเลย
ไฟเน็ตแม่งกาก กูสาไปอัพเพิ่มเป็นห้าสิบแม็กมึงยังให้กูขนาดนี้เหรอส้นตีน
เน็ตหัวห้องเน็ตหัวห้องเออมันเกี่ยวที่เน็ตหัวห้อง
ครูบอกแม่ เอา
นั่นไง
Bomb has been planted.
โอ้
เอาวางไหนวะ
กูได้ไงวะมีดบินด้วย
วางไหนวะน่ะ บีเหรอ
ตรวจพบสถานะผิดปกติของแฮกคิวพ่อมึง
พี่การ
โอ้
โอ้ยตานี้ถ้าจะแพ้จริงๆนะ
ไอ้ห่าแฮกคิวขึ้นมันเมมวอ ไอ้เสือ
All right, let's move out.
สาม ศูนย์แล้วเนี่ย
ไอ้ซัดไอ้ซัด แฮกคิวขึ้นหาพ่อมึง โอ้
รอบนี้แพ้เหรอ
รอบแรก
รถถังเอ้ยรถถังรถ ยาวตัวนึง
โอ้นี่เครียดเลย
บีบีบี
ตรวจพบความผิดปกติของแฮกคิวกูใช้โปรเหรอเนี่ยไอ้ฮะไอ้ไม่ไม่ยอยเอ้ย
สวย พี่พี่ไปเอเลยพี่
โอ้โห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 พ่อมึง ใครมันแชร์ลิงก์หาอะไรตั้งหนาวะ
พี่พี่ปัก
Double kill.
อ้าวตายไปละ
หัว
บนบนบน โอ้ยมันยิงขนาดนี้เลยเหรอ
สวย
อืม
เอเปล่า
เข้าไปได้ไหมเนี่ยไม่ได้แล้วเนอะ
ไม่ได้แล้ว โอ้ยเซ็ง
โอ้ยแฮกชิลหัวกล้วยเอ้ย กูเริ่มหงุดหงิดตั้งแต่ไอ้นี่นะตั้งแต่แมลงเขียวขึ้นแล้วนะ
อะไรเขียว
พีบีแม่งอ่อนด้อยขึ้นทุกวัน
Bomb has been planted.
บี โอ้ย ตัวมันแหลกอะ
พี่พี่ให้ตายพี่ให้ตายพี่
โอ้โห
ไม่ตาย
หัวแตก เดี๋ยวเปลี่ยนห้องเลย
แย่ที่สุดในโลก
เดี๋ยวเปลี่ยนห้องเลย ไม่โอเค
All right, let's move out.
ห้อง เอ ห้อง เอ เลย ไอ้ภูจะดันก็รีบๆดัน มันเข้าไปแล้ว ไปไปไปยิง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 มันยิงมัน ปาเลตวะ
ไอ้บาเลตว่ะ
เจ็บโอ้
หลัง เอ หลัง เอ
บาเลเจ็บ
พี่พี่ดันดันบีหน่อยพี่ โอ้บีสอง
สวย
โอ้โห
เลือดเหลือหนึ่งกำ
พี่ตายเลยพี่ไป
เออ ตายเหอะจริงๆนะ
ยอมแพ้
จี จี
Red team win.
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะตีละกันนะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์
อ่าถ่ายรูปด้วยอ่ะ
กด subscribe กันด้วยนะ
โอ้เซ็งกับพีบีเลยชิบหาย
โอเค
มามา
บาย